สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว ARIYA DUANGKAEW รหัสนิสิต 631011221 วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูด เกี่ยวกับการแนะนำสารสนเทศในห้องสมุดนะคะ ก็คือการแนะนำ OPAC แล้วก็ฐานข้อมูลอื่นๆค่ะ เช่น ฐานข้อมูลทางด้านคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ แล้วก็ฐานข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนของการแนะนำวิธีการเข้าใช้เกี่ยวกับ OPAC ของมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ อย่างอื่นเลยนะคะอย่างแรกเลยนะคะคือเรานะคะต้องเข้าไปพิมพ์ใน Search Engine Google นะคะว่าหอสมุดม.ทักษิณแบบที่ดิฉันพิมพ์นะคะ แล้วก็เมื่อกด Search นะคะมันจะขึ้นผลลัพธ์แล้วก็หน้าตาแบบนี้ค่ะ มันจะมีเว็บไซต์มากมายเลยนะคะ แต่ว่าให้เรานะคะเลือกเว็บไซต์แรกค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์ของหอสมุดโดยตรงเลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็เจอประกาศค่ะ เป็นอันดับแรกนะคะ ที่แบบเราจะเห็นชัดๆเลยประกาศเกี่ยวกับแบบมาตรการการป้องกันโควิดจากแบบ ไอ้นั่นนะคะที่เป็นตู้อบฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ แบบ การป้องกันต่างๆของโควิดค่ะ นี่นะคะก็คือ OPAC ที่เราจะทำการสืบค้นให้กับทุกคนได้เห็นนะคะ ก็จะมี Basic Search Advanced Search Alphabetical Search ค่ะ เราจะลอง search กันเลยนะคะ จะลอง search คำว่าอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย แต่ว่าเขายกตัวอย่างเป็นคำว่า อาหารแล้วกันนะคะ search เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรา search แล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะก็คือจะมีผลลัพธ์ทั้งหมดก็คือ 4,999 รายการค่ะ นี่ค่ะ แล้วมันก็เรานะคะ สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าต้องการแหล่งที่มาประเภทใด นี่เลยค่ะ มันก็จะทำให้เราค้นหาได้แคบลงนะคะ ขอเลือกเป็นหนังสือนะคะ เห็นไหมคะ ผลลัพธ์มันก็จะแคบลงมานะคะ จาก 4,999 เหลือ 2,296 ค่ะ ก็จะเป็นหนังสือหมดเลยค่ะ ยกตัวอย่างเป็นอาหารว่างไทยฝรั่งนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ เราจะเจอ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเลข ISBN บอกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้ด้วยค่ะ เช่นนี่เลยค่ะ มีภาพประกอบสี มีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็กี่หน้าค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็status ก็คือตอนนี้อยู่ที่ชั้นวางหนังสือนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะคะ จะทำแบบนี้เช่นกันค่ะ โดยการ search again ก็คือค้นหาอีกรอบนะคะ ด้วยคำว่ารอบแรกเราเอาอาหารแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเอาผลไม้ค่ะ search ไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรา search ไปแล้วนะคะ ผลลัพธ์ก็จะมีทั้งหมด 694 รายการค่ะ เราจะดูแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะไปดูแหล่งที่มาประเภทแหล่งที่มาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เอาหนังสือเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะแคบลงเหลือ 291 ฉะนั้นก็เอาเป็นไวน์ผลไม้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของสิ่งที่เราได้เลือกไว้ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อผู้แต่ง สถานที่พิมพ์ เมืองที่พิมพ์ แล้วก็จะมีชื่อด้วยนะคะ ชื่อของสำนักพิมพ์นะคะ แล้วก็ปีพศ ก็มีรายละเอียดด้วยนะคะ ก็คือ 106 หน้า ภาพประกอบนะคะ แล้วก็มีเลข ISBN ค่ะ ประเภทนะคะจะเป็นหนังสือนี่นะคะ จะมีstatus อะไร เลขเรียกหนังสืออะไรก็จะมีอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จะเลือกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ จะเป็นฐานข้อมูลทางด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
มาดูกันนะคะว่าจะใช้ตัวอย่างอะไรในการสืบค้น มันมีลิงก์เยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าจะเลือกเป็นลิงก์ของไทโจนะคะ นี่ค่ะเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ ไม่ใช่หน้าตาของเว็บไซต์ จะเป็นหน้าตาของฐานข้อมูลไทโจค่ะ พิมพ์ไปเลยค่ะว่าการเมืองก็แล้วกัน นี่ค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาค่ะ เราก็จะเจอผลลัพธ์ตั้ง 3,447 นะคะ ก็เลือกมาสักอันค่ะ จะเลือกเป็นอินเทอร์เน็ตกับการเมืองไทยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ เราก็จะเจอ นี่ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะคะ เป็นไฟล์ PDF ค่ะ สามารถเลือกภาษาได้นะคะ ว่าจะเอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ จะลองคลิกเข้าไปดูนะคะว่า PDF มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะจะมีทั้งหมดอยู่ 16 แผ่นนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะในฐานข้อมูลต่อมานะคะที่อยากจะยกตัวอย่างนะคะก็คือฐานข้อมูลของคณะวิทยาศาสตร์ค่ะจะเป็นฐานข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ คลิกเข้ามานะคะแล้วเราก็ เลือกอันนี้เลยค่ะไทโจเช่นกันค่ะ ค่ะเราก็ search นะคะแล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราอยากจะ search คำว่าอะไรแต่ขอยกตัวอย่างเป็นคำว่าพืชค่ะ แล้วก็คลิกเลยค่ะ จะมีผลการค้นหานะคะอยู่ 4,315 ค่ะ เอานี้แล้วกันนะคะพิษวิทยาของพืชกระท่อมค่ะคลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะเราเจอกับ ผู้แต่งคำสำคัญขอบเขตนะคะ แล้วก็มี PDF ด้วยนะคะ เราคลิกเข้าไปดูกันนะคะว่า PDF จะเป็นยังไง นี่เลยค่ะหน้าตาของ PDF นะคะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะปริ้นได้ด้วยนะคะจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ